สามัคคีหรือการปรองดองกัน ไม่ได้หมายความว่าคนหนึ่งพูดอย่างหนึ่ง คนอื่นต้องพูดเหมือนกันหมด ลงท้ายชีวิตก็ไม่มีความหมาย ต้องมีความแตกต่างกัน แต่ต้องทำงานให้สอดคล้องกัน แม้จะขัดกันบ้างก็ต้องสอดคล้องกัน ถ้าไม่สอดคล้องกัน พัง ยกตัวอย่างทางวิศวกรรม อย่างรถยนต์คันหนึ่ง ทุกส่วนของรถยนต์ต้องทำงานสอดคล้องกัน ถ้าไม่สอดคล้องกัน รถก็พังและใช้รถยนต์ไม่ได้ ถ้าล้อหน้าเดินหน้า ล้อหลังเดินถอยหลัง รถก็แล่นไปไม่ได้ ต้องให้ล้อหมุนสอดคล้องกัน แต่จะให้พวงมาลัยซึ่งเป็นสิ่งที่หมุน หมุนเหมือนกับล้อ เรารู้สึกว่าจะขับรถไม่ได้ ทุกสิ่งต้องมีหน้าที่ของตัว พวงมาลัยต้องหมุนไปทาง แล้วก็หมุนกลับมาอีกทางถึงจะเหมาะสม เขามีหน้าที่อย่างนั้น เครื่องยนต์ก็หมุนเร็วเท่านั้นเท่านั้น ล้อหมุนด้วยความเร็วเท่านั้นเท่านั้น ถ้าเครื่องยนต์กับล้อหมุนด้วยความเร็วเท่ากัน ก็จะทำให้รถไม่มีกำลัง อย่างเวลาออกรถต้องใส่เกียร์หนึ่ง ต้องทด คือเครื่องก็ต้องหมุนเร็วกว่าล้อ ไม่อย่างนั้นไม่มีแรง ไม่พอ ทุกส่วนมีความแตกต่างกันในหน้าที่ มีความแตกต่างในทิศทาง คนก็เหมือนกัน ถ้าหากว่าคนหนึ่งมีหน้าที่อย่างหนึ่งอย่างใด ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องมีหน้าที่เหมือนกัน แต่ก็ต้องสอดคล้องกัน เพื่อให้งานส่วนรวมนั้นดำเนินไปได้ดี ถ้าอยู่ในหมู่คณะเดียวกัน หรือในคณะทำงานเดียวกัน ก็จะต้องให้สอดคล้องกัน เพื่อให้งานที่ทำนั้นมีประสิทธิภาพสูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
สะพานพระราม8นั่นน่ะหลังจากที่เลือกที่ทางแล้วตรงที่แบงก์ชาติเนี่ยก็จะดีที่สุด เพราะว่าความเดือดร้อนไม่ต้องเวนคืนแล้วก็เวนคืนน้อยมากสำหรับฝั่งธน เมื่อเปรียบเทียบกับถ้าเราไปเลือกเส้นทางอื่น แล้วก็ไปอธิบายให้แบงก์ชาติได้เข้าใจว่าในภาพรวมเนี่ยมันเป็นอย่างไร แล้วก็เอาละถ้าธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติเห็นว่าตรงนี้มันเป็นอุปสรรค ก็จะให้ทางกทมทำยังไงกทมก็อาจจะไปเสริมอะไรที่ขาดเหลือตรงนี้นี่คือส่วนหนึ่งที่ทำให้งานสำเร็จนะ